มาอีกแล้วตอนนี้ แยกกันปลอมตัวเดี๋ยวเจอกันจะจำกันได้ไหมนะ
นั่งไม่ได้เดี๋ยวโผล่
มาแล้วครับเจ้ามาข้อ รับบทโดยพระเอกเสียงอ้อน น้องกิตติกรไทโย รับบทตอนปลอมตัวเปลี่ยนกับพระเอกน้องบิ๊ก
ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหากผู้ชายถูกใจไม่มี
เสียงหน่อยแล้ว
สักที หน้าตกมันฝันว่าพบผู้ชายยอดดี พาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่งจูจีแล้วพาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวนส่งให้ด้วยสิ เสียบหูก็ตักหลายหนและเสียบหล่นเสียบหล่นตั้ง5-6 ทีตกใจตื่นตอนตีสี่แม่เสียดายจังเฮ้ยเสียดายจัง เต้นเขาสิครับ ตีห้าไม่ถึงก็จวนคิดทบทวนเรื่องฝันฉันดีผู้ชายอะไรน่าหยิกกระซีกระซิกน่ารักน่าตี เพียนมาออดออดซอ ทำสนอมากมีมันว่าคิดอยู่ว่าความแต่ถูกรวนรามจะทำไงดี ความคิดก็หยุดลงปั๊บเอาตุบหนับตุบมับก็จับไปที ตกใจตื่นมาเสนีแม่เสียดายจังเฮ้ยเสียดายจัง ขอบคุณนะคะ ตีห้าไม่ถึงก็จวนคิดทบทวนเรื่องฝันฉันดีผู้ชายอะไรนะหยิกกระซีกระซิกน่ารักน่าตี เพียนมาออดออซอ ทำตลอดมากมีคิดว่าอยู่ว่าจะถูกลวนลามจะทำไงดี ความคิดก็หยุดลงปั๊บอามุบับตุบหลับก็จับตัวที ตกใจตื่นมาสนีแม่เสียดายจัง เสียดายจัง โอ้สุดยอดเลยนะเธอไอ้เมื่อกี้มันมีคนเรียก
โอ้โห โอ้โห
ไง และขยันตีจัง ตอนกูขึ้น
ถังแตกเหลืออีกอันเดียวจะหมดแล้วนะคะช่วยอดหนุนหน่อยค่ะ
สวยๆดีๆไม่ชอบ ตอนกูโหด ถ่ายรูปได้แต่อย่าถ่ายเสย ขา
อุ๊ยคุณพี่
พี่หนูขอโทษหนูไม่รู้ว่าเขาเป็นผัวพี่จริงๆอะ
ฮะ
หนูขอโทษค่ะ
ทำไม
หนูไม่รู้ว่าเขาเป็นผัวพี่หนูขอโทษ
อ๋อไม่ได้มาเรื่องแย่งผัวใคร
อ่ะ
เจ๊ไปแย่งผัวใครเขาแล้วเนี่ย
นี่ร้อนตัว
กูร้อนตัวเหรอ
เฮ้ยนี่
ฉันถือมา
มึงทำอะไรอะมึงจะเอาขวานไปไล่ฟาดเขาทำไม
แล้วก็มึงบอกให้มาทำอะไร
ไปตีสนิท
เดี๋ยวไม่ต้องตีหรอกจามแม่งเลยเดี๋ยวก็สนิท
อีบ้าไม่ใช่แบบนั้นไปตีสนิทหมายถึงว่าไปทำความรู้จักเลยแต่มึงไปตีมันมันหลับสนิทอยู่นะเนี่ย เฮ้ย
จัดการเลยเรื่องนั้นกูไม่ถนัด
สวัสดีค่ะคุณพี่คนสวย
เนี่ย จะว่าอย่างนั้นงี้นะเห็นมันแล้วกูอยากร้องไห้เลยน้ำตากูจะไหลเลย
ทำไม เป็นอะไรอ่ะ
กูนึกถึงแม่กู อีเวรแต่งแล้วแก่เลย
เอ้าทำไมไม่ให้เกียรติกันเลยล่ะคะ
เดี๋ยวขอโทษนะคะ
ทำไมอ่ะ
คือคุณน้อง มาในเมืองนี้มีธุระอันใดขอโทษนะรูปร่างสารร่างอย่างคุณน้อง ไม่น่าเกิดมาเป็นผู้หญิงเหมือนพี่เลยเนาะ
ตายแล้วปากคอเลาะร้ายจริงนะ นี่จมูกหรือตูดไก่ย่างไม่สุกยะ
แรงนะคะแรงนะคะรูปร่างบึกบึนขอโทษทีนะคะ
ทำไม
เหมือนจับกังไปทำปูนเถอะไป
โอ้ยว่ากูอ่ะ
ทำปูน
โอ้ย มันบอกว่ารูปร่างเราเหมือนคนทำปูนว่ะอะไรมันวะคนทำปูนอะไรมันรู้
คนโม่ปูน
อ๋อเหรอไปจัดการมันเดี๋ยวนี้เลย
ก่อนนะ
นึกคำด่ามันดิ
มึงอย่าไป ทำมันเลย
ทำไมอ่ะ
มันอาภัพจะตาย
อาภัพตรงไหน
ที่บ้านมันทำเครื่องเย็บจักรรู้ไหม
เฮ้ยทำไมรู้ได้ไงอ่ะ
แล้วทุกวันเนี่ยเขาเลิกทำไปแล้วเพราะว่าเขากลัว
กลัวอะไร
เครื่องเย็บจักรน่ะทับใส่หน้าเขาเห็นไหมเนี่ย
โอ้โห อ๋อหน้าเขาเลยหักใช่ไหม
หน้าเขาเลยซน
ไอ้คำว่าซนน่ะเขาไม่ได้ใช้กับหน้าแล้วเขาใช้กับตีน
หรือว่าฉัน แม่ฉันเรียกไปตบแล้ว
ตบรางวัล
ยังไงกันคะพวกคุณเนี่ย
คุณคะ
มีธุระอะไรคะเพื่อนไม่พูดอะไรเลยน่ะ
คุณว่าเพื่อน ฉันเหรอ
ใช่เอ้าก็ดูสิคะรูปร่างแบบนี้หน้าไปแบกปูนนะคะ
โอ้ยอย่าไปว่ากันเลยแก่ๆแล้ว
แก่ก็ตัวดีเลยค่ะ
นี่เงียบๆก่อนนะโบโซ่
ไอ้โบโซ
มึงหรือเปล่ามึงเอาหมามาหรือเปล่า
ขอโทษนะคะ ฉันชื่อกาลกินี
กาลกินี
ชื่อของเรา
แหมชื่อแม่งไม่ค่อยจะเจริญเลยนะบ้านเมือง
อย่าไปค้านชื่อมันนะ
ไหนคะมี
อะไรอะ
เหมาะกับมันแล้วแหละ
ปากดีนะ มีธุระอะไร
นี่ กาลกินี
ว่าเขาถามอะไรนะครับ
ผมว่าเปลี่ยนชื่อดีกว่าครับมันดู
ใครผม
หนูว่าผมอะหมายถึงว่าผมอะ
อ๋อค่ะค่ะ
ทำผมอย่างเงี้ยเปลี่ยนชื่อสมัยเถอะอย่าไปชื่อเลยกาลกินีเนี่ยมันแบบว่ามันเหมือนมันเป็นตัวทำลายบ้านทำลายเมืองเลยอะ
แล้ว ชื่ออะไรดีอะคะ
จากกาลกินีเป็น
เป็นอะไรคะ
อภิบ้านอภิเมือง
โอ้โหหนักกว่าเดิมอีก
หนักกว่าเก่าไหมคะเนี่ย
ขอโทษนะคะ
เมื่อกี้ไม่ใช่คำนี้นึกออกเมื่อกี้นี่ไม่ใช่อะไร กาลีลาเจริญ
ขอโทษนะคะคุณขาคุณมากันกี่คนคะ
มา3 คนค่ะ
อ่ะแล้วหายไปไหนคนละคะ
เพื่อนนะเพื่อนหนู
เพื่อนเหรอคะ
ใช่เดี๋ยวจะเรียกเพื่อนมาลุมตบพี่แล้วกันนะ ไอ้บาส
กลัวเหรอเฮ้ยเรามี4 คน
บาสเพื่อน
ชุดแรกกูก็ว่ากูรับได้แล้วเจอชุดนี้ก็ไป
ไม่ใส่เสื้อใน
รีบไม่ทันแล้วเธอ
มีคนเรียก
ใครเรียกจ๊ะ
นั่นน่ะเพื่อนมึง
เพื่อนกูเหรอ
ใช่
แล้วเขาว่าไงมั่งเขารับเป็นนางข้าหลวงว่าเธอ
อะไรนะ
เขารับเป็นนางข้าหลวงว่าเธอ
รับ
รับใช่ไหมเขาไปคุย
เบื่อมากเลยอยากสุขสิงไม่อยากจะคุยด้วยเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้หญิง
อุ้ยเหี้ย
อีที่ไอ้ที่อะไรไอ้ เอ้ย เอ้ย
เหี้ย
อะไร
เอ้ยเอ้ย
เอ้ยอะไร อะไรกันเลย
ไม่รู้ว่ากูร้องไว้ก่อน
ไม่ใครก็ใครสักคนนึงนะมึงสองคนเนี่ย
อีเวน แต่งหน้าเป็นเจกันจีนเลย
นี่คุณขาหนูอยากจะมาเป็นนางข้าหลวงพวกพี่อ่ะสวยๆอย่างเงี้ยไม่น่าจะมาทำร้ายมาบูลลี่กันเลย
อยากจะเป็นนางข้าหลวง
เออ
ถ้าเป็นไปได้ บอกเลยตรงนี้ตามฉันมาแต่จะรับหรือไม่รับไม่รู้นะจ๊ะ
จ้ะ
ตามมา
ไป
ไปแล้ว
แล้ว
พี่เดิน
ไปข้างในเมือง
แต่
ห่างๆ
นะเจ้า
จะรับหรือไม่
นะ
พี่
รับไม่รู้นะ
ตามพี่บาลหรือเปล่าเนี่ย
เพราะปู่พิธาจะรับหรือเปล่าไม่รู้
แล้วแล้วเป็นโอกาสของวังพ่อวังช่วยวังทั้งหลาย
ไป แค่นี้ยังไม่น่าเป็น
เอ้ย ไป
โอ้โห มาเที่ยวไหมเจ้าคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณเจ้าของรางวัลนะครับ
เจ้าคะ
อย่าบอกนะเด็กร้านคาราโอเกะ
ไม่ใช่ค่ะ
ใครคะ
เด็กฉันอยู่ร้านโรงแม่แฟง
อะไรวะลงไม่แปลง
โรงแม่แฟงฉันลำเจียก
ถามตรงๆเลย
ขอบคุณครับ
เห็นแล้วพี่ชอบมาก ตัวของน้องเนี่ย
ขอบคุณพี่แอนครับ
คิดพี่เท่าไหร่ เท่าไหร่
ไม่คิดมากหรอก
ทำไม
ปล่อยวาง
ไม่ใช่ก็หมายถึงค่าตัวมึงอะ
เออ
ค่าตัวมึงเท่าไหร่
อ๋อนึกว่าถามว่าคิดเท่าไหร่หนูไม่คิดมาก
ครับ
หนูเป็นคนไม่คิดมากหนูเป็นคนปล่อยวางไง
ค่าตัวเท่าไหร่จ้าคนสวย
เห็นมาบ่อยนะเอาไป5พอละ
โอ้โห อะไร500แน่
ขอบคุณจากระยองนะครับ
5 บาท
5 บาท
ค่าตัวฉัน
ค่าตัว5 บาทเองเหรอพี่ไม่มีเงินสดเดี๋ยวสแกนนะ
สแกนได้
มีเพื่อนไหมล่ะ
ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวให้เจอแม่เลย
นี่ไม่มาคนเดียวนะนี่
ฮะ
มาใคร
นี่ดูสิเนี่ย
ไอ้เฮียบอล
เฮ้ยเฮียบอล
เฮียบอล
ไอ้ เฮียบอล
เออ
โอ้ไม่มานานเลยนะเจ้าค่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เอ้าก็ไม่มานานเลยไง
กำลังเก็บเงินอยู่
กำลังเก็บเงินอยู่อ๋อก็เลยไม่ค่อยได้มาเที่ยว
เออ สร้างเนื้อสร้างตัวอยู่
ใช่
สินะ
ใช่
เดี๋ยวแม่แฟงแม่แฟง
แล้ว
คุณแม่เจ้าค่ะ
แม่แฟน
ไอ้แชมป์ไม่บอลมาพี่
คุยกับเขายังอ่ะ
มา
ต้อนรับก่อน
สวัสดีค่ะ
อ้าว
ไม่ต้องทำอะไรเลยเดี๋ยวเขาเปย์ของเขาเองเลย
เฮ้ย ยายควรไม่อยู่บ้านเหรอ
แน่
ในครัวนั้นแม่มึงไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
เปลี่ยนคนเล่นแล้วยังจะมาอำยายควรกู
โอ้มี
อำแม่ตัวเองป้าปะ
อีก
สวัสดีครับ
เนี่ย
เปลี่ยนคนแล้วจะ อำแม่ตัวเองเปล่า
ไม่เอาไม่เอา สวัสดีครับโอ้โหแต่งตัวสวยจังเลย
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ
คุณชื่ออะไรจ๊ะ
อะไร
ชื่ออะไรถามจริง ถามจริงๆชื่ออะไร
เขินเขิน
เธอ เป็นเขาตีอะไรเนี่ย
ผมเขินไง
เอาพอดีพอดีพอ
แม่แฟง
ไม่แฟนเหรอครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โห สวยจังเลยแล้ววันนี้มาทำอะไรอะครับ
อ๋อวันนี้มาขึ้นเฝ้าพ่อปู่มินทาค่ะ
คุณพ่อปู่มิทา
ใช่ค่ะ
โอ้ยถ้างั้นเชิญเลยครับสวยอย่างนี้ผ่านได้เลย
เชิญจ้ะ
เชิญจ้ะมีเพื่อนไหมเนี่ย
มึงมองยังไงสวยวะ
แต่งตัวเหมือนปานจัน
เดี๋ยวมาอีกคนหนึ่งพี่มาอีกคนหนึ่ง
ขอเด็ดๆกว่านี้เลยมาเลย
บาสด้วย
วันนี้ยกให้เลยพี่
นั่งรอเลย โอ้โห จากเมืองจีน
มังสีโซซื่อเก่งเหล่ากายหลายซีซีหลายปีเอ็งเอ็ง มังสีโซซื่อเก่งเหล่ากายหลายซีซีหลายปีเอ็งเอ็ง มัง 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 มังมังมัง สีโซ ซื่อเก่งเหล่ากาย หลายซีซีหลายปี อัพแอร์
ไม่เหมือนเดิมนะเธอ
ไปรับแขก
เขาเลือกแขกไปยังเขาเลือกแขกไปยัง
ฮะ เขาเลือกหมดแล้วเหลือแต่มึงเนี่ยอาจจะไม่ได้ก็ได้
ยัง วันนี้ยกให้เลยพี่จัดการเลย
โอ้ยมาจากเมืองจีน
โอ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคนสวยเฮ้ย
เฮ้ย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 อะไรเนี่ย
ไม่มีอะไรพี่ถุงยางถุงยาง
ผมช่างอะไรมึง คนบ้าคนบอยหนังหัวหลุด
เออ
สวัสดีค่ะ
ไปปลูกผมมาครับ
สวัสดีค่ะ โอ้ยคนนี้เป็นไงแน่นไหม
โอ้แน่นดีจังเลยพี่ขอตีหน่อยเถอะ แน่นจังเลย
ใจเย็นใจเย็น
ชอบชอบชอบเคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อย
คนสวยพี่ขอเห็นหน้าหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ว่าไงคะ อะไรนะคะ
ขอเห็นหน้าหน่อย
ถ้าเกิดว่าหนูหันไปแล้วเฮียแชมป์ต้องเลือกหนูนะ
เถลิด
ไม่ต้องรีบ
อุ้ยอย่าเถลิดพี่ดึงลงมาเถลิด
ค่อยๆพูดค่อยๆพูด
ไม่ต้องรีบพี่เลือกน้องจบ
หนูขอสัก50 ติ้งก็พอแล้ว
เฮ้ย
เฮียบอยใจไหม
อยู่ทั้งคืนเลยค่ะคุณพี่
อย่าให้ 200ดิ้งเลย
อะไรนะ
200ดิ้ง
ใจปั้มซะด้วย
ใจปั๊บ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยชิบหาย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรของมึงวะเนี่ย
เลิกใช้ไปเลยเนี่ย
เฮ้ย ใครเนี่ย
เออ
ใครเนี่ย
เพื่อนหนู
เพื่อนมึงเหรอเนี่ย
เออใช่
มันคนหรือผีวะเนี่ย
เออ
ผี
ไป
เข้าเลย
เอาไปไหนนู่น
โอ้โห ออกมากันทำเหี้ยอะไรเยอะแยะเนี่ย
ทำร้ายร่างกาย
มากันหรือยังจ๊ะ
ออกมาทำไมเนี่ย